สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่UTriedGamer นะครับ ช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พี่ยูเองนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ Plant Island นะเกาะแรกของเราเลยนะครับ Book of Monster นะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเทศกาลเก็บเกี่ยว rare epic นะครับ วบแบบวบแวมโอ้โหแบบต้องบอกว่าเต็มหน้ากระดาษอะ นอกจากตัวของ น้องหุ่นยนต์สามตัวแล้วครับ ที่เราต้องซื้ออะนอกนั้นก็จะเป็นแบบขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมสีสวยมากเลยนะเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้เรามีภารกิจ ถ้าเป็นรับน้องที่เกาะนี้ก็ต้อง ไม่ rare ก็ epic แหละ นะเพื่อนๆนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปรับน้องกันเลยนะครับ วันนี้นะไม่รู้จะได้ตัวไหนนะ เกาะนี้ผมนี่ปิดเสียงไว้หมดเลยนะครับ เหลือแต่น้องปุกปุยใส่เสื้อสีชมพูนี่นะครับ อยากได้อีกอะอยากได้ตัวของ สีชมพูอันนี้นะครับ ผมทำอะไรดีนะผมดูกัน ค่อนข้างเยอะนะ สำหรับตัวของหลอดไฟที่ผมทำเพื่อนๆดู เยอะมากเลยนะครับ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน นะครับ สีแดงสีฟ้า เอา อ่ะเก็บ หมูโอ้หมูยังไม่ทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็ คือพยายามตอนนี้ผมก็พยายามผสมอะไรไปเรื่อยๆนะครับเพราะ ช่วง rare ช่วง epic มาก็เรียกว่าเป็นช่วงทำน้องนะครับ พยายามผสม ให้ได้ เพื่อติดนะต้องบอกงี้เพื่อติดนะครับ เพราะโอกาสมีมากขึ้น เพื่อนๆจะเห็นอยู่แล้วนะอัพป้ายรับน้องเลยครับลักษณะไข่เป็นใสๆสีส้มสีเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็มีเม็ดๆอยู่3อันนะอยู่ข้างบนไข่นะครับ สีฟ้าๆม่วงๆนะเอาเพื่อนๆจั่วจั่วจุ๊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 ตัว มาแล้วครับปลาหมึกเขียวปลาหมึกส้มของผมนะครับเป็นตัวแรนะ อุ้ย ได้สักทีนะครับเห็นเพื่อนๆได้กันแล้วผมก็อยากได้บ้างนะ ตอนนี้ได้มาแล้ว ว้าวปลาหมึกเขียวปลาหมึกส้มนะครับ เต็มว่าแล้วเชียว ไป เขาเงียบๆก็อยู่เธอยืนสีอยู่ได้เธอจงกระเด็นไปซะ จูว่าเงียบเลยตอนนี้เกาะเงียบเลยครับ ว้าย ต้องไปลงตรงไหน โอ้ต้องอยู่ตรงนี้เลย ให้อยู่ตรงนี้เลยละกัน ยืนหลับกันหมดเลยนะครับ ว้ายได้มาแล้วปลาหมึกเขียวปลาหมึกส้มนะครับ ป้อนเลย ป้อนให้ตัวบิ๊กเบิ้มสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเว้ย ดูแบบนะครับ ดู แบบนะครับ ก็ร้องเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรแปลก ใช่ไหมเพื่อนๆไม่มีอะไรแปลกใช่ไหม ก็คือร้องเหมือนเดิมใช่ไหมครับสำหรับตัวน้อง สำหรับตัวแล ผมต้องขยับน้องต้นไม้ออกก่อน เธอชอบใครนะ โอ้ อันนี้เธอชอบใครไม่รู้อะ อ๋อชอบไอ้อันนี้แน่ๆเลย น่าจะชอบ นี่นะครับ กอไผ่ นานแย่ว่าแล้วเชียว เดี๋ยวทำขนมก่อนนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ได้พิซซ่า 7,500 นะครับใช้เงิน 7,500 นะครับค่อยๆทำไปตอนนี้ผมอยู่เลเวล32แล้วนะครับเพื่อนๆ เงินก็43ล้านแล้วก็ ขนม14ล้านนะครับ ตัวของกุญแจนี้ก็มีเพื่อนๆส่งคอยส่งมาให้นะครับ ก็ได้มา25ก็แบบ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ส่งกุญแจมาให้นะครับ เพราะ เดี๋ยวจะรอช่วง น้องเห็ดนะครับโดเรมีฟาซอลดราคาผมก็จะเอาไปซื้อนะครับแล้วก็ตอนนี้อันนี้ก็ พยายามเก็บให้ครบ100อยู่ครับจะไปซื้อนักร้องต่อนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่านะครับร้องเหมือนกันเลยนะครับร้องเหมือนกันเลยวิแต่ตัวโอ้อันนี้ผมอัพเป็นเลเวล15นะสำหรับน้องปลาหมึกนะครับตั้งต้นนะ ส่วนน้องปลาหมึกเขียวปลาหมึกส้มนี่ผมก็เอาแค่เลเวล4นะครับ ได้แล้วได้แล้ว อยากได้อีกอ่ะ อยากได้อีกทำยังไงดี <laughs> UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้การด้วยนะครับ ก็ยังลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็หลากหลายเกมนะเพื่อนๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับใครตามดู My Singing Monster อยู่ครับคอยอยากให้กำลังใจก็ค่อย เข้ามากด นะครับกดไลค์แล้วก็เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วนะจ๊ะ ดู ว่า ดู ว่า
Do, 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 do.